สวัสดีครับวันนี้ก็ผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสามนะวันนี้เราจะมาดูแมตช์ข้ามแชมป์นะเออเพราะเราก็ได้แชมป์แรกแล้วนะครับที่เราก็ได้เราที่เราตามหามาเนิ่นนานนะ ก็เป็นแชมป์ข้ามเซิร์ฟนะครับวันนี้ก็มันมีดวลทวยเทพ แล้วก็ผมก็ได้แชมป์มานะครับเป็นครั้งแรกเลยนะเออ มาเรามา ดูกันคร่าวๆนะครับว่าเราได้แชมป์กันยังไงนะมาเรามาได้พลังก่อน ทางตอนนี้นะครับของผมอยู่ที่ยี่สิบสองล้านนะครับ ก็อันดับหนึ่งนะแล้วก็ผ่านด่านนะครับอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบนะครับอันดับหนึ่งเหมือนกันนะ ธนกรสุดแก่งอยู่ที่แฟตนะครับเจ็ดล้านห้านะครับ กิวอยู่อันดับที่หนึ่งครับกิวอาบีสนะเออ ไป พูดพร่ำทำเพลง ไปดูศึกดวล ทวยเทพดีกว่าอาทิตย์นี้แล้วก็เจอ เซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งหกนะด้วยนะครับเราเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกนะเราเป็นเซิร์ฟเวอร์ต้นๆนะครับแล้วก็เจอคุณบอมด้วยนะ คุณบาลอมนะครับก็ตึงมากๆด้วยแล้วก็เจอจานน็อตด้วยนะ เซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งหกนะครับพลังคุณบอมนี่คือแบบ ถ้าเกิดเซิร์ฟใกล้ๆกันนี่ผมแพ้แล้วนะเพราะว่าคุณบอมนี่ก็เติมเยอะมากนะครับแฟตห้าดาวเหลืองไวมากแล้วก็พลังไวมากนะครับ พลังเขาตอนนี้แบบ สิบห้าล้านอะเท่าที่ไปดูมานะจริงๆน่าจะ สิบแปดล้านแล้วนะเพราะว่าเขาเพิ่งเติมตัว รุ่นใหม่ไปก็พลังเพิ่มช่องละล้านนะครับที่ผมทำคลิปรีวิวไปนะ ก็น่าจะสิบแปดล้านแล้วนะครับก็ตามผมมาทันแล้วนะของผมตอนนี้เท่าไหร่ สิบแปดล้าน <laughs> เท่าคุณบอมเลยนะเออ มา เรามาดูคู่ไหนก่อนดีก็คู่แรกนะครับผมเจอคุณแบล็กนะอ่าแล้วก็คู่สองเนี่ยจานน็อตกับคุณบอมเจอกันนะครับมาเรามาดูคู่คู่นี้กันก่อน เดี๋ยวค่อยไปเจอเดี๋ยวค่อยไปดูคู่ผมนะ เขาพลังห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับพลังห่างกันเท่าหนึ่งเลยนะ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ย เอ่อเลือกที่จะหยิบโซนิกมาเล่นนะครับโซนิกใน meta เซิร์ฟใหม่ๆผมว่าดีมากๆนะครับเพราะว่า มันลบลูกไฟห้าลูกถ้าเกิดมีอาวุธนะแล้วก็เพิ่มลูกไฟของตัวเองเอ่อสามลูกเลยนะถ้าเกิดมีอาวุธนะครับถ้าเกิดไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธก็ลบลูกไฟสองลูกเอ้ยสามลูกแล้วก็เพิ่มลูกไฟให้เราสองลูกนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับปั่นป่วนดีสุดๆอืม มา เขาเปิดมา วับ มาโซนิกเขาเปิดมาโซนิกคุณบอมเปิดมานะครับอือหือหาลูกไฟไปนะ เหลือสามลูกนะครับ คุณบอมยังมีอยู่เท่าไหร่สี่ลูกอ่าใส่ครับเปิดมาต่อวับ หกแสน โซนิกจานอตเปิดมานะครับ ไม่มีอาวุธนะลดไปเท่าไหร่นะสามลูก โอ้โหนี่ปาดคืนไป ติดไม่ยอท้อกันหมดนะครับ โกลิบาสโกลิบาสใน meta นี้ก็ค่อนข้างดีนะครับในเซิร์ฟที่ว่ามีนะเพราะว่ามันสามารถแปะตัว ต้านทานแบบตัวที่มันสามารถติดหนืดได้แฟตที่ยังไม่ห้าดาวม่วงจะไม่สามารถกันหนืดได้นะครับ หนืดจะทำให้แฟตไล่ ulti ไม่ได้นะนี่คือข้อดีของโกลิบาสเลยนะ อ่ะแต่ว่าแฟตของคุณบอมยังไม่ติดนะครับ ก็ว้าว อ่ะติดแล้วนี่หว่าติดละ ในรูปมันไม่เห็นนะว่าติด อือหือบาดเข้าไป รุนดาบมาที่ปึ๊บโอ้โหหนึ่งล้าน กูคือสื่อต่อยเข้าไป แฟตแลนตีมานะของคุณจานอตนะ ซึบเข้ามาแปดแสนสี่ โหรูเลือดเลือดคุณบอมสิบหกหลอดโอ้โหเยอะจัดจัด นี่ต่อยเข้ามาหนึ่งหมัด สนามแรงบิด แล้วก็ เริ่ม turn ใหม่นะครับ เพิ่มมาลูกไฟมาสิบลูกเลยนะเพิ่มมาเยอะมาก เพิ่มมาแบบสตาร์ทมีอยู่สิบลูกอะ โคตรเยอะอะ อือหือป่าเข้าไปร้อยสามสิบเอ็ดล้าน โอ้โห โคตรแรง <laughs> อันนี้เซิร์ฟเปิดหนึ่งเดือนจริงหรือเปล่าครับเนี่ย บ้าโบ ป่าเข้าไปต่อ ล้านห้าสิบห้าล้านดิ ตัวเลขก็งงๆหน่อยนะผมอาจจะอ่านถูกอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบูนี่ เผาไหม้กันหมด ระเบิดระเบิดกันเวอร์ อ่ะชุบเข้ามาตายกันต่อ อือหือ โอ้โหติดเผาไหม้เรียบร้อยมา แล้วก็ มาเจอผมนะครับในรอบต่อไปนะก็เจอคุณบาลอมนะครับคุณคุณบอมนะก็ชนะมาได้ครับก็เกือบเกือบแพ้นะ เพราะว่าคุณบอมสุดจริงๆอันนี้ต้องพูดเลยคือแบบสุดจริงๆนะอาทิตย์หน้าก็หวั่นๆอยู่ว่า น่าจะแพ้นะครับอืม มาแต่เขาเปิดไปก่อนวับ อือหือยี่สิบเจ็ดล้าน แฟนเราเปิดส่วนเข้าไป อือหือห้าสิบเอ็ดล้าน แรงโคตรแฟนเราเปิดต่อวับอือหือยี่สิบหกล้านติดโล่กันหมดเลยนะ แล้วก็ไล่ตีจากทะเลนะครับไล่ตีต่อวับอือหือ เรียบร้อยนะแฟนเขาอันติมานะครับ กลยุทธ์หน้านี้ แล้วก็แฟนเราสวนเข้าไป ฮุบ อือหือติดบกขยี้กันทั้งทีมนะนี่คือข้อดีของตัว อาวุธแฟตเลยนะ อือหืออือหืออ๋อแล้วก็ครั้งนี้นะครับผมไม่เล่นเป็นโซนิกนะคือผมมีโซนิกแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะครับคือเอาจริงๆอ่ะถามว่าโซนิกดีกว่าไหมโซนิกดีกว่านะครับแต่ว่าผมไม่เล่นเพราะว่า ไม่มั่นใจแค่นั้นเลยครับไม่มั่นใจผมเล่นตามที่ผมแบบนั่นมานะ เล่นมาทาง week นะครับ คือถามว่าโซนิกผมไอ้จีนอนผมได้ออกใหม่ใหม่ก็ก็ไม่ได้ออกนะครับ เนี่ยยังยืนยังยืนหน้ามึนคนมึนอยู่เลยนะ แต่แค่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถปิดโซนิกเขาไวได้ไวๆเลยอะเราก็สามารถได้ออก skill นะแล้วก็แบบเผาทั้งทีมอะไรเงี้ยระเบิดบึ้มบัมบึ้มบัมแต่ก่อนนั้นน่ะเราจะโดนระเบิดก่อนหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับเนี่ยเพราะว่าจีนเราไม่ตีนะจีนเราตีธรรมดานะครับ อ่ะกิโลเรามาต่อ ฮึบ อ่ะโอเค อ่ะเราตาเราได้ส่วนนะครับอันนี้เขา อันติมานะแล้วก็เราได้ส่วนนะเพราะเราไวกว่า สุบอืมเจ็ดสิบหกล้าน แฟดยังไม่ติดโล่นะ แล้วก็ป่ายไปรอบต่อแต่ตอนนี้กี่หลอดไม่เห็นสิบเอ็ดหลอดมั้ง อือหือติดโล่เลยนะครับอันนี้ เมลสกาดทุบมา โกเคสึเอายัง แฟดเขาไล่ตีต่อนะ อือหือตาเราสวนด้วยรูนคมดาบนะ ดับแดง แล้วก็เขาสวนมาวับโอ้โหสามสิบล้าน แรงจัดๆโอ้โหดูเลือดแฟดเราเกือบตาย โอ้โหเกือบติดโลมาตะ เนี่ยยังรอดอยู่ เริ่ม turn ใหม่มา ฝั่งคุณมองเขาเปิดก่อนนะครับแลนตีเขาเปิดก่อนนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่ะสวนไปหวับโอ้โหหกสิบหกล้านหายไปสามตัว ก็ เหลือแฟดตัวเดียวนะครับเดี๋ยวแฟดโกเคสึแล้วก็เกดูนะ สวนกันมาฮึบ อ่ะ แฟดฟันกันไปฟันกันมาก็จะนานๆหน่อยนะครับ เมตานี้นะ ส่วนก็อือหือ แฟดสวนไปวับ อือติดหลบติดหลบรัวรัว อ่ะโอเค เรียบร้อยไอ้แตก แตกไปกี่ตัวหายไปสามหายไปหายไปสองตัวเหลือโกเคสึ โกเคสึ ล่วงยังยังอยู่ยังอยู่ เรียบร้อย โกเคสึไปหวัน เหลือเมลสกาดกับแฟตแล้วก็จีนอสอือหือ นั่นแหละ จริงๆใส่ โซนิกดีกว่านะครับ เดี๋ยวไป week หน้า week หน้านะ week นี้ทำของไม่ทันนะปั้นหลายตัวปั้นปั้นแฟตตัวเดียวแบบลงไปหมดทุกตัวเลย ปั้นแฟตตัวเดียวคือแบบหายหมดเลยนะทรัพยากร แล้วก็มันจะมีเจอมีเจอคุณสัวด้วยนะครับนี่คุณสัว มาพาไปดูต่อคุณสัวนะครับ คุณสัวก็ ค่อนข้างตึงนะครับเอาจริงๆป่ะถ้าเกิดอยู่สุดใกล้ๆกันก็คงแบบพลังไม่ห่างกันเท่าไหร่ ฟาดมารอบแรกโอ้โหสามสิบเก้าล้าน คุณสัวฟาดเรามาพาสองกันนะครับ ฟาดมาสิบล้านนะ อ่ะไฟเราเปิดต่อ สับ สับไปรอบหนึ่งสับ ติดบวกขยี้สามรอบแล้วระเบิด บึ้ม ฝ่ามาสามล้านนะ เราเร็วกว่าเราจะสวน ซึบ โอเคโลเขาเริ่มหมดแล้วนะ คราวนี้เราไปต่อยข้างบนนะครับ อ่ะแล้วติดหนืดไหมเมื่อกี้ ดูสิ ติดหนืดนะครับอันนี้ติดหนืดเอ่อกี่ตัวเนี่ยหนึ่งตัว ติดหนืดที่แฟตนะครับตอนนี้นะ แฟตก็แล่นติไม่ได้นะครับ หนืดไปเลยนะนี่ของดีจัดทะเล ต่อยไปหนึ่งทีแฟตแล่นติไม่ได้ รูนคมดาบไป ต่อยหนึ่งหมัด โอ้ขึ้นกระทืบมานะ วับ แฟตแล้วทิมไปต่อทิมมาหนึ่ง target ซึบโอ้โหเก้าล้านซอง บอลเขายิงมานะครับ ห้าล้านหกนะแล้วก็สวนเข้าไปต่อไง ซับแฟตตัวเดียวเท่าไหร่หลบไหมโอ้โหหลบหลีกรัวๆโอ้โหหลบหลบเอลพิว เอลพิวจัดคุณสัว โอ้โหเรียบร้อย ติดโลอย่างติดโลแล้วนะโลท้ายนะครับอันนี้ หมดละ ติดเหนียวหนืดกันรัวๆอันนี้ ของดีจัดทะเลกับโกลิบานนะ อือหือ อือหือ อือหือปาดกันไปปาดกันมานะ พับพับพับ เดี๋ยวยิงซึบ สับ ปาดเข้าไปไม่เข้าติดโลกันหมดเลยนี้ โอเค ก็ แล้วก็เหลือคู่ท้ายนะครับคู่ท้ายก็นานเหมือนกันนะเพราะว่าเมตาโกก็ ไป อีกรอบท้าย มาเจอกับคนในเซิร์ฟตัวเองนะครับคุณช้างนะ ถูกไหมช้างสี่ หกหนึ่งสามเหมือนกันนะครับ เจอในรอบชิงนะ ปาไปรอบแรกเจ็ดสิบเจ็ดล้าน ติดโลกันหมดนะก็มีคนเล่นโซนิกเยอะมากนะครับตอนตอนนี้เซิร์ฟใหม่มันโซนิกมันดีมากนะครับโซนิก ยู อาร์ นะ แต่เงื่อนไขมันปลดยากแหละเข้าใจได้ ต้องมีโซนิกร่างแรก <gasps> วุ่นวายเกิน นี่ปามาบึบโอ้โหห้าสิบสองล้าน ไปรอบหนึ่งซึบ อือหือสามสิบสามล้าน นี่ก็ปั่นนะ อือหืออันนี้คืออาวุธสามดาวเลยนะ หากไปลูกไฟไปห้าลูกเราไม่มีลูกไฟเล่นเลยนะแต่ว่าแฟลชมันไม่ใช่ลูกไฟในการเล่นไงประเด็นนะ เราก็เลยปาดกันรัวๆกระทืบมา ซึบ สวนไปหนึ่งทีฟับ อือหือ แฟดเราทิมแฟดเขาทิมมา วับสามล้านสอง แฟดเราทิมกันไปต่อวับ อือหือหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนสามติดโลกัน นะคือเรบาเขาทิมมาละ เราน่าจะติดหนึ่งนะอันนี้ อ่ะยังเราดูมันไล่กัน ไล่เสร็จน่าจะติดละ อ่ะติดละ ก็ติดนะครับติดหนึ่งนะ พอแฟดยังไม่ห้าดาวมันไม่ได้ประมาณนี้แหละ ติดหนึ่งกันรัวๆจริงแล้วตีธรรมดานะ อย่างที่ผมบอกไปเอาแฟดไอเอาโซนิกมาดีกว่า ดีดีก็ซื้อไปยี่สิบหกล้านติดโลกันหมด อือหือ แรงจัดจัด จิ้มไปสองที โอ้ meta แบบแฟดนี่นานมากๆนะ เป็น meta ที่โคตรจะนาน โอ้โหเนี่ยโดนดาบรูนทิ่มไป หนึ่งหมัด <laughs> ไล่อันตีกันรัวๆอันนี้ ทุ่มมา วับโอ้สามดาวแล้วนะอย่างเท่ ไม่เป็นไร เราปลดโล่มายัง เราทิมก่อน เราทิมตามไง สอง target เท่าไหร่ ปึ๊บ หกสิบล้าน หายหมด ตอนนี้เขาเปิดมานะ อันนี้ก็แรงติเหมือนยังโดนติดหนือนะครับมันติดหนือสอง turn เลยนะของดีจัด แต่ไม่เป็นไรเรามี เรามีตัวไหนแก้แก้ได้ไหมเรามี อือหือ จีนอที่แบบพึบติด บทขยี้มันหลบไม่ได้นะ เรียบร้อยเกลือปิดงาน ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับแชมป์แรกเลยนะแชมป์แรกตอนที่ตั้งแต่เล่น เซิร์ฟเวอร์นี้แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดขึ้นมาเลยนะ ก็คือแชมป์แรกเลยนะครับโอเคครับก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะก็น่าจะเล่นกันยาวๆนะครับก็เล่นกันยันลูกบวชเออใช้คำนี้เลย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็มีปุ่มสมัคร member ยี่สิบบาทนะใช้สติ๊กเกอร์ได้เยอะมากๆนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปมันคลิปหน้านะครับว่าเรามาเดากันซิว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ